สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Wealth Wow นะคะ topic ของเราวันนี้เกี่ยวกับ Generation แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเงิน
อืม
เราอยากจะรู้ว่าแต่ละ Generation อะวางแผนการเงินกันยังไง
อ๋อ
อืม
โอเคได้เลยครับตอนนี้เรามี generation มีกี่ gen นะตอนนี้เรามีกัน ที่เราเราจะพูดถึงคืออ๋อ
X Y Z
X Y Z ใช่ไหมโอเค
ใช่
ก่อนที่เราจะมาพูดว่าแต่ละ gen เนี่ยลงทุนยังไงเนี่ยเราเราต้องมาพูดกันว่าแต่ละ
เออ
gen เนี่ยมันมันต่างกันยังไงเนาะเราจะมี Gen X
คุณคุณเป็น Gen อะไร
เราต้องบอกว่าเราเป็น Gen Gen Y ครับนะครับเราเราเราเป็น
ก็บอก
Gen Y นะครับคือถ้าเป็นเป็น Gen X เนี่ยคืออาจจะแก่ไปหน่อยนึงเนาะเราเป็นเราเพราะเราเพราะเราเพราะเราเนี่ยคือเป็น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 
<laughs>
Gen Y นะครับเนาะเออโอเคก่อน
ส่วนเราเป็น Gen Love เป็นพวกมีความรัก
อืม โอ้โห
เออ
มีมีแต่ความรักอย่างเดียวเลยฮะชีวิตนี้ไม่มีอื่นมีแต่ความรัก
ใช่
<laughs> ไม่มีเงินมีแต่ความรัก
<laughs> เป็นคนมีความรักที่อยากจะมีเงิน
<laughs> ไม่มีเงินไม่มีบ้านมีแต่ความรักอย่างเดียว
<laughs>
<laughs> อ่าโอเคนะครับก็ gen ตอนนี้หลักๆหลักๆตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณสาม gen เนาะ Gen X
เดี๋ยวก่อนคุณ ผมให้ผมให้ไฟคุณไปแล้วนะ คุณไม่เอามาติดนะ
อ๋อยังยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไฟไฟไฟมาติดรอบหน้านะครับตอนนี้ไฟตอนนี้
เอาไฟรักไปก่อนไหม
อ่ะไฟรักเลยเหรอ <laughs> ถ้าไฟรักตอนนี้นี่คืออาจจะมอดไหม้อยู่เลยนะครับทีเดียว
พี่ส้มเป็น Gen X เหรอ
อ่าโอเคอ่ะก็คือ
เออ
gen เนี่ยตอนนี้เราจะมีหลักๆก็คือมีสาม gen ถูกไหมมี X Gen Y Gen Z นะครับแต่
ใช่ อืม
Gen เนี่ย X Y Z เนี่ยต่างกันหลักๆเลยก็คือช่วงของอายุเนาะ
อ่า
โดย Gen X เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีเนี่ยเรียกว่า Gen X นะครับ
เดี๋ยวก่อนพี่ส้มอายุสี่สิบห้าแล้วเหรอ ทำไมพี่ส้มบอกพี่ส้มอยู่ Gen X อะ ขอโทษ เออ
อ่าโอเคก็คือ Gen X ก็คือเอ่อสี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีนะครับเราเรียกว่า
อืม
Gen X เนาะ
อืม
อายุประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสี่สิบห้าเนี่ยเราเรียกว่าประมาณ
อ่ะ
Gen Y นะครับแล้วก็ประมาณแบบถึงประมาณแบบสิบเก้าขวบอ่ะสิบสอง
อืม
สิบเก้าขวบเราเรียกว่าประมาณ Gen Z นะครับ
ไปอยู่ Gen Z ดีกว่า
คือ
ชอบเด็ก
คือ ไม่โทษโทษ Gen Z คือสิบสามถึงยี่สิบเก้าเออคือมันมันยี่สิบเก้าถึงสี่สิบห้าสี่ห้าถึงหกสิบเนาะแล้วก็สิบสามถึงยี่สิบเก้า
ๆอ๋อ เออ อืม
นะครับก็คือว่าอย่างที่บอกคือแต่ละ Gen เนี่ย X นี่คือ Gen ที่เกิดก่อนเนาะสี่ห้าหกสิบ
อืม อืม
นะครับ Gen Y คือที่บอกถึงเอ่อสามสิบถึงถึงถึงสี่สิบห้า
อืม
นะครับแล้วก็ประมาณสิบสามถึงสามสิบนะครับจะเป็นตัว
อืม
Gen Z
อืม
ทีนี้แต่แต่แต่ละ Gen เนี่ยขั้นตอนในการลงทุนเนี่ยที่มันต่างกันเนี่ยมันต่างกันตรงตรงที่ว่าในตามหลักการของการลงทุนเนาะ
อืม
แต่ละช่วงอายุเนี่ยเราสามารถรับความเสี่ยงได้ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงเนี่ยตัวแต่ละ
อืม
gen เนี่ยตัวที่กำหนดเลยว่าเราลงทุนในอะไรเนี่ยมันคือจะเป็นเรื่องของตัวอายุกับเรื่องของความสามารถในการรับความเสี่ยง
อืม อืม
นะครับซึ่งสิ่งที่เรา เป็นพื้นฐานของการจัดพอร์ตการลงทุนแล้วกันเนาะเราก็คือมักจะชอบคิดว่าคนที่มีอายุเยอะ
อืม
รับความเสี่ยงเนี่ยจะได้น้อยกว่าคนที่มีอายุน้อย
อืม
นะครับสาเหตุมันก็ง่ายๆก็เพราะว่าถ้าสมมติยกตัวอย่างคุณอายุห้าสิบห้าแล้ว คุณทำงานได้อีกแค่ห้าปีแล้วคุณจะเกษียณนะ ถูกไหมถ้าคุณเอาเงินทั้งหมดที่คุณได้อีกห้าปีเนี้ยเกิดคุณไปไปไปลงทุนแล้วคุณเจ๊งอ่ะ คุณไม่เหลือตังค์ใช้นะ ถูกปะคือเรียกง่ายๆคือคุณไม่มีเวลาในการที่คุณจะมา หาเงินเพิ่มละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยอย่างอย่างที่บอกว่า ถ้าคุณเป็นอย่างพวก Gen X ที่เวลาในการหาเงินเหลือน้อย เนาะเงินพวกนี้เนี่ย มีความจำเป็นสูงหมายความว่าเงินพวกนี้มันคือเงินก้อนสุดท้ายของที่คุณจะเกษียณละคุณเสียเงินก้อนพวกนี้ไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นตามหลักแล้วว่าการลงทุนเนี่ยมันก็จะลงทุนในสินทรัพย์ที่มัน เสี่ยงต่ำ นะครับอย่างพวกพันธบัตรหรือพวกตราสารหนี้ เนาะเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเราบอกว่าเป็นพวก Gen X ที่ อายุ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เนี่ยพอร์ตหน้าตามันก็จะประมาณ ถ้าถามผมเนาะก็จะมีตราสารหนี้เนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับถ้าอายุมากกว่าห้าสิบขึ้นไปไม่ดีอาจจะไปสูงถึง ห้า หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเลยก็ได้
อืม
อยู่ที่ว่าคนบุคคลนั้นกลัวความเสี่ยง กับรับความเสี่ยงได้ขนาดไหน
อืม
นะครับแต่อย่างที่บอกคือถ้าเราเป็น Gen X ส่วนใหญ่เนี่ยปกติเนี่ยแล้วอย่างคือ Gen X เนี่ยก็คือเราต้องต้องรู้อย่างว่า Gen X เนี่ยคือเขาโตมากับพวก พันธบัตรมากกว่าพวกพวกหุ้นนะครับเพราะว่าต้องบอกตลาดพันธบัตรเนี่ยมันเป็นตลาดที่มันเก่าแก่กว่าตลาดหุ้นอยู่ละ แล้วพันธบัตรเนี่ยเขาออกก็คือออกนงออกหนี้เนี่ยออกมากันไม่รู้เป็นกี่ร้อยปีละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกพอถ้าเราเราสังเกตพวก Gen X เนี่ยเขาจะชอบซื้ออะไรที่มันความเสี่ยงต่ำ เนาะอย่างพวกแบบตราสารหนี้นะครับประกันสะสมทรัพย์ เนาะโอเคถ้าใครทำไว้ตั้งแต่อายุยังหนุ่มอาจมีพวกประกันบำนาญนะครับแต่เรียกง่ายพวกนี้พวกนี้พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นสินทรัพย์ที่
แน่นอน
ความเสี่ยงต่ำ ได้ผลตอบแทนค่อนข้างแน่นอนแต่ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้เยอะนะครับเพราะที่บอกคือถ้าคุณจะเกษียณแล้วอ่ะ คุณแล้วคุณไปลงทุนที่มันเสี่ยงได้ผลตอบแทนปีหนึ่งสมมติ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คุณก็มีโอกาสที่คุณจะขาดทุนปีหนึ่งอ่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยก็ต้องก็คือต้องบอกว่า เอ่อ การลงทุนเนี่ยยังไงยังไงของกลุ่มคนนี้ต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนเพราะเราต้องเราต้องเราต้องรักษาเงินต้นมาใช้ตอนที่เราเกษียณ นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกถ้าเป็นพวก Gen X เนี่ยหลักๆเลยผมเดาได้เลยว่าพอร์ตส่วนใหญ่เนี่ย ขั้นต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะอยู่ในประมาณตราสารหนี้ นะครับอาจจะอาจจะมีประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในพวก ตราสารทุนนี่คือเรียกง่ายเป็นเป็นพวกหุ้น เนาะส่วนตราสารทุนก็อยู่ที่ว่าเขาจะกระจายความเสี่ยงยังไง นะครับ นี่จะเป็นเรื่องหลักๆของตัวเอ่อ Gen X เนาะใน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 ฝั่งลงทุนนะครับทีนี้ในในฝั่งประกันเนี่ย Gen X เนี่ยก็คือจะเป็น Gen ที่ เริ่มมีการเจ็บป่วยละเนาะอายุสี่สิบห้าก็คือเรียกง่ายว่าการเจ็บป่วยเนี่ยมันเริ่มเริ่มเริ่มตาม
เริ่มเป็นโรคอ่ะเริ่มเป็นโรค
เริ่มเป็นโรคนะครับ ก็ต้องบอกตรงว่าสิ่งอีกอย่างที่ควรจะมีมากๆสับจริงเนี่ยควรจะมีสำหรับคนทุก
ทุกวัย
ทุกวัยแต่จริงๆเนี่ยมันจะเริ่มมันจะเริ่มสำคัญสำหรับคนที่อายุสี่สิบห้าถึงหกสิบก็คือประกันสุขภาพ
อืม
นะครับเพราะอย่างที่บอกคือ คุณไม่ต้องคิดอะไรมาก คุณเอาเงินไปลงทุนตราสารหนี้คุณได้ปีหนึ่งประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
อืม
แต่ว่าถ้าคุณจะเอาเงิน สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่คุณได้ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่มันที่มันสูงขึ้นปีหนึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มันจ่ายไม่ได้
อืม
เนาะบอกคุณเอาเงินไปลงทุนร้อยหนึ่งคุณได้เงินกลับมาสี่บาท คุณต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลอ่ะ ร้อยแปดบาท
อืม
เนาะมัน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 จ่ายไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงเนี่ยบริการที่จะป้องกันความเสี่ยงตรงฝั่งนี้ได้เนี่ย คือการซื้อพวกพวกพวกประกันอย่างพวกประกันสุขภาพ นะครับประกันสุขภาพเนี่ยอย่างที่บอกมันมันมันก็มีแบบวงเงินหนึ่งล้านห้าล้านสิบห้ายี่สิบห้าซึ่งผมแนะนำว่าถ้าจะซื้ออ่ะควรซื้อเป็นแบบวงเงินเหมาจ่าย
อืม
นะครับเพราะสมัยนี้เนี่ยต้องบอกตรงว่าค่ารักษาพยาบาลมันค่อนข้างแพง
อืม
ไอ้ประกันแบบสมัยก่อนที่แบบคุ้มครองสามหมื่นห้าหมื่นสมัยนี้มัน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 แทบที่จะทำอะไรไม่ได้ละ นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็คือผมผมเลยบอกว่าถ้าจะทำประกันสุขภาพควรทำเป็นแบบเหมาจ่ายเนาะหนึ่งล้านห้าล้านสิบห้ายี่สิบห้า
อืม อืม
นะครับเราก็ต้องบอกตรงว่าไอ้ประกันพวกนี้มันก็คือจะช่วยให้ กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยช่วยป้องกันความเสี่ยงกับป้องกัน
อืม
ป้องกันสินทรัพย์ได้แล้วกัน
อืม
เนาะถ้าคุณ ไม่มีประกันป้องกันความเสี่ยงอย่างพวก ประกันสุขภาพเกิดคุณเป็นอะไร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 ไปขึ้นมาเนี่ย คุณต้องแทบดีไม่ดีคุณอาจต้องถอนเงินทั้งหมดที่คุณลงทุนไปเนี่ยออกมาเพื่อรักษาตัวเอง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณสามารถเจียดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาซื้อประกันสุขภาพ เพื่อป้องกันความเสี่ยงส่วนนี้ได้เนี่ยมันคือจะเป็นการช่วยคุณปกป้องสินทรัพย์ในส่วนที่เหลือ นะครับไม่ให้ค่ารักษาพยาบาลไม่ให้สมมติเกิดคุณเจ็บป่วยเนี่ยมันเข้ามา
อืม
กินเงินส่วนที่คุณลงทุนไปเพื่อเพื่อเพื่อที่คุณต้องใช้ในยามเกษียณ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องบอกว่า ประกันสุขภาพเนี่ยเป็นอีกอันหนึ่งที่ที่เหมาะ
อืม
กับตัว Gen X นะครับอีกอย่างนึงที่ที่จริงก็ควรจะมีเหมือนกันคือจะเป็นเรื่องเรื่องของพวกประกันพวกโรคร้ายแรง
อ่ะ อืม
เนาะอันนี้ก็จะมีประกันโรคร้ายแรงแต่ละเจ้าก็จะไม่เหมือนกันก็จะมีแบบเจอจ่ายหลายจบแต่ว่าเรื่องง่ายคือหลักๆก็คือจะได้เป็นเป็นเงินก้อน
อ่ะ
นะครับถ้าอยู่สมมติถ้าคุณเป็นคนวัย สี่สิบห้า เนาะ สี่สิบห้าเนี่ยมันคือวัยที่ คุณกำลังเริ่มทำเงินได้พอดีเลย
อืม
เรียกง่ายคือคุณสมมติสมมติเกิดคุณทำงานบริษัทคุณก็คือเริ่มโปรโมทมาเป็น manager เป็นผู้จัดการเป็นอะไรเงินเดือนคุณก็เริ่มสูงถูกไหม เพราะฉะนั้นจริงเนี่ยก็คือเรียกง่ายคือถ้าเกิดคุณเงินเงินเงินเดือนเริ่มสูงอ่ะ มันคุ้มที่คุณจะซื้อพวกประกันโรคร้ายแรง
อืม
นะครับเพราะมันจะทำให้คุณเนี่ย เรียกง่ายมันคือเป็นการป้องกันความเสี่ยงในกรณีสมมุติเกิดว่าเกิดวันนึงเกิดคุณทำงานไม่ได้อันนี้ก็คือเหมือนเป็นค่าชดเชยแรงงานนั่นแหละให้กับคุณเนาะ
อืม
ซึ่งอันนี้ผมแนะนำว่าก็สมมติบอกว่ามันมันก็ควรมี ขั้นต่ำสักประมาณ
อืม
อาจจะ สามถึงห้า ปีของ รายได้ต่อปีสมมติรายได้ต่อปีของของคุณคือหนึ่งล้านคุณอาจทำประกันโรคร้ายแรงสักประมาณ
อืม
สามถึงห้า ล้านนะครับก็คือเรื่องง่ายสมมติเกิดคุณป่วยเกิดคุณทำงานไม่ได้คุณก็อาจต้องรักษาตัวเอง
อ่ะ
สองถึงสาม ปีเนี่ยก็จะมีเงินก้อนเนี่ยมามารักษา
อืม
นะครับก็ประมาณนั้นอันนี้จะเป็นเรื่องของตัว ตัว Gen X เนาะ
อืม
นะครับส่วน ทีนี้มาต่อไปก็จะเป็นหนึ่งตัว ตัว Gen Y ละนะครับตัว Gen Y ก็ต้องบอกว่า Gen Y คือ Gen อย่างของพวกเรา เนาะที่อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นะครับก็
อืม
อย่างพวกเราก็อยู่ประมาณก็อยู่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 ในช่วงประมาณสามสิบกลางๆถูกไหมแล้วก็อยู่ประมาณ
รู้ได้ไงเราอาจจะอยู่ Gen X เอ้ย Gen Z ก็ได้
แล้วก็อยู่แล้วก็อยู่ Gen Y กลางๆนะครับซึ่งซึ่งข้อซึ่ง Gen Y เนี่ยจะเป็น Gen ที่ เอ่อ แปลกอยู่หน่อยนึง คือเป็น Gen ที่เราเกิดมาใน
อ่า
เรียกว่ายุครอยต่อของ เขาเรียกว่ารอยต่อของยุคสมัย เนาะ
อืม
เอ่อ Gen X เนี่ยเกิดมายุคที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีดิจิตอลถูกไหม
อืม อืม
เราเกิดมาในยุคที่มันเริ่มมีคอมพิวเตอร์พอดีสมัยก่อนถูกป่ะแต่ว่าถ้าเคยเห็นคอมพิวเตอร์สมัยก่อนจะเป็นแบบก็เห็นว่าไอ้ เอ็ม เอส DOS ที่ต้องพิมพ์แบบนู่นนี่นั่นคำสั่งอะไรไม่รู้งงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ directory อะไรพวกเนี้ย
เคยเคยเคย อ่า
คือเราอ่ะเป็น gen ที่เราเกิดมากับพวกเอ่อ ดิจิตอลเทคโนโลยี
อืม
นะครับเราเป็นเทรนด์เราเราเป็นยุคที่เรามีเริ่มมีข่าวส่งข่าวสาร เริ่มมีการซื้อขายหุ้นพวกผ่านพวกแพลตฟอร์มออนไลน์เพราะฉะนั้นพวก Gen Z เนี่ยไอ้พวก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  Gen Y เนี่ยจะเป็นกลุ่ม
Gen Y
Gen หนึ่งที่ ลงทุนในพวกหุ้นน่ะ ค่อนข้างเยอะ นะครับโดยเฉพาะที่บอกคือตั้งแต่พวกเขาเกิดมาก็จะมีเนี่ยแอปสตรีมมิ่งซื้อหุ้นไทยซื้อหุ้นนอกซื้ออะไรได้ถูกไหมก็คือเรียกง่ายคืออย่างกลุ่มพวกเราคือจะเริ่มเป็นกลุ่มที่ เริ่มลงทุน
อืม
ผ่านแบบไม่ได้การไปซื้อผ่านธนาคารละอาจจะแบบที่บอกซื้อผ่านองค์ผ่านแอปเนาะเพราะฉะนั้นกลุ่ม
อืม
Gen Y เนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม Gen ที่ลงทุนในหุ้นค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
อย่างกลุ่ม Gen Y ก็จะบอกด้วยความที่ วัยอายุของพวกเขาอะสามสิบถึงสี่สิบห้ามันคือวัยสร้างตัว
อืม
เนาะวัยสร้างตัวคือหมายความว่าคุณจะมีเวลาเหลือในการทำงานกับการทำเงินเนี่ยเหลืออีกค่อนข้างเยอะพอสมควร
อ่ะ
นะครับอย่างที่บอกมันจะไม่ได้เหมือนกับแบบ Gen แบบ Gen X ที่แบบสมมติคุณทำงานแบบอายุห้าสิบห้าคุณเหลือเวลาทำงานอีกแค่ห้าปีถูกไหม
อืม
ถ้าคุณเป็น Gen Y สมมติคุณบอกคุณอายุ สามสิบ ถูกไหมคุณทำงานได้อีกตั้งสามสิบปีถูกป่ะครับหมายความว่า
อืม
ถ้าเกิดสมมติเกิดคุณเอาเงิน สมมติเงินเดือนปีหน้าไปลงทุนแล้วเกิดมันเจ๊งอ่ะมันยังไม่ได้เอฟเฟกต์กับกับชีวิตคุณเยอะมากเพราะคุณยังเหลือเวลาอีกยี่สิบเก้าปีในการที่คุณทำเงินเนี่ยกลับมาถูกไหม
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆก็เลยต้องบอกว่าถ้าเป็นพวกกลุ่ม
อืม
Gen Gen Y เนี่ย แน่นอนด้วยด้วยระยะเวลาการทำงานที่มันเหลือมากกว่ากลุ่มกลุ่มอื่นเนี่ย มันก็จะมีการลงทุนก็คือเรียกง่ายสามารถรับความเสี่ยงในการลงทุนได้มากกว่า กลุ่มอย่างพวก Gen X ที่เหลือเวลาทำงานน้อยเพราะฉะนั้นพวกนี้บอกพวก
อืม อืม
Gen Y เนี่ยมักนอกจากลงทุนคุณก็มักลงทุนในอะไรที่เป็น ค่อนข้างเสี่ยง
อืม
แต่จะเน้นการเติบโตสูง เนาะคือที่บอกหลักการมันจะไม่ได้เหมือนกับพวก Gen X ที่ ลงทุนความเสี่ยงต่ำ การเติบโตต่ำ แต่เน้นรักษาเงินต้นถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นเอ่อ
อ่ะ
Gen Y คือเน้นลงทุนในสินทรัพย์ที่ได้ผลตอบแทนสูง
อืม
อัตราการโตสูงแต่ความเสี่ยงก็จะมาสูงตามเนาะแต่อย่างอย่างที่บอกคนกลุ่มนี้ถ้าคุณจะมาลงทุนเอา
อืม อืม
สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะมันมันมัน มันก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ นะครับเพราะเพราะกลุ่ม
อ่ะ
Gen Y เขาชอบชอบชอบ ชอบซิ่งแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็ลงทุนในหุ้นค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวกกลุ่ม
อืม
Gen Y เนี่ยจากที่ผมเคยเห็นเนี่ย เอ่อจะไม่เหมือนพวกกลุ่ม Gen X อยู่ละตราสารหนี้ที่พวกเขาถือในพอร์ตเนี่ยอย่างบอกไอ้พวกสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยจะถืออยู่แค่มาบางทีสิบ
อืม
ยี่สิบหรือบางทีก็แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคืออย่างอย่างเยอะละ
อืม อืม
นะครับในส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะจะจะเป็นพวกหุ้น หก ห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีสินทรัพย์ทางเลือกอีกประมาณสิบ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่หลักๆเลยต้องบอกว่า
อืม
Gen Y เนี่ยถ้าจะลงทุนเนี่ยเราเราจะเน้นลงทุนในพวกหุ้นมากกว่า
อืม
เนาะเพราะอย่างที่บอกเรามีเวลาที่เราจะให้เงินมาเติบโตหนึ่งต่อแล้วรับความเสี่ยงได้
ทำงานอืม
นะครับอย่างที่พวก
อืม
Gen Y เนี่ยชอบลงทุนเนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยตลาดการลงทุนมันจะค่อนข้างปิด ปิดคือแบบว่า
อืม
สมัยก่อนเราก็เราก็จะลงทุนได้ในแค่พวกหุ้นไทยเนาะเซ็ตเอยสตรีมมิ่งเดี๋ยวนี้มันลงทุนแบบ
อ๋อ
หุ้นต่างประเทศซื้อเศษหุ้นผ่านได้ได้อะไรได้คือมันลงทุนได้
เยอะอะได้หลายช่องทาง
ทั่วโลกค่อนข้างทั่วโลกแล้วนะครับว่าจะเป็นผ่านการซื้อหุ้นรายตัวหรือผ่านการซื้อกองทุนผ่านอย่างของพวกเราก็ทำงานอยู่กับพวกเอ่อ Finnomena นะครับก็สามารถมาซื้อกองทุนรวมผ่านทาง
อืม
Finnomena ของของพวกเราได้นะครับแต่ว่า
ซื้อที่พี่ป๊อกนะคะ
ใช่แต่ว่าก็คือคือเรียกง่ายคือเด็กกลุ่มนี้ก็มักจะมีการลงทุนที่มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศไทยละ
อืม อืม
นะครับโดยเฉพาะอย่างที่บอกคือไม่น้อยมากอย่างคนรุ่นใหม่อย่างพวกเราแบบนี้มันก็คงไม่มีใครที่ลงทุนในพอร์ตหุ้นไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับก็จะเริ่มลงไปลงทุนในหุ้นนอกหุ้นอเมริกาหุ้นจีนหุ้นอินเดียหุ้นเวียดนามหุ้นยุโรปหุ้น
อืม อืม
emerging market ก็คือง่ายๆคือ
อืม
เริ่มมีการขยายการลงทุนไปไปไปต่างประเทศนะครับถ้าคุณที่บอกพวกพวก
อืม
พวก Gen Y เนี่ยเขาจะ คอนเซ็ปต์ในการลงทุนเนี่ยเขาจะไม่เหมือน Gen X เนาะเน้นเสี่ยงเน้นผลตอบแทนสูงเน้นเร็วเน้นโตไวเนาะแล้วก็ที่บอกอาจจะเน้นเป็นพอร์ตหุ้นแบบ
อืม อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ผสมอาจจะมีหุ้นไทยหุ้นนอกหุ้น global นะครับพวกนี้ก็คือจะเป็นพอร์ตหุ้นของพวกอ่า พวกตัว Gen Y เนาะ
อืม
ทีนี้ Gen Y อย่างที่บอกด้วยความที่ Gen Y เนี่ยเป็นเป็นวัยสร้างตัว นะครับก็ต้องบอกตรงว่า นอกจากฝั่งลงทุนเนี่ยฝั่งประกันก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่เราจะเริ่มสร้างตัวตั้งแต่เรา
อืม
เริ่มอาชีพใหม่ๆ นะครับหมายความว่าไงหมายความว่า เหมือนกันเลยอย่างที่อย่างอย่างที่บอกประกันสุขภาพเนี่ยสำคัญกับคนทุกกลุ่มนะครับถ้าคุณยังอยู่ในช่วงวัยสามสิบ
อืม อืม
สุขภาพคุณส่วนใหญ่เนี่ยมักจะยังแข็งแรงดีอยู่
อืม
นะครับไอตอนนี้คือวัยที่ควรที่จะรีบทำประกันสุขภาพซะเพราะว่าถ้าคุณทำประกันสุขภาพตอนที่คุณ อายุเยอะละ
ไม่แข็งแรงแล้วอืม
แล้วคุณไม่แข็งแรงแล้วสุขภาพคุณไม่ดีแล้วเนี่ย คุณเนี่ยจะโดนยกเว้นเยอะมากๆเนาะยกเว้นนู่นนี่นั่นยกเว้นอะไรต่อต่อมีอะไรแบบเต็มไปหมด
อืม
นะครับ
เอาเอาจริงวัยนี้ก็อาจจะไม่ได้สุขภาพดีแล้วก็ได้นะคะ
อืม
อืม
ใช่เพราะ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 ฉะนั้นจริงก็คือต้องบอกว่า สับวัยอย่าง อายุอย่างอย่างพวกสามสิบอ่ะจริงๆถ้ามีเงินถ้าสามารถเจียดเงินได้เนี่ย ควรรีบสร้างความคุ้มครองประกันสุขภาพนะครับ
อืมอืม
อย่างที่ผมจะบอกก็คือว่า ถ้าเราอ่านข่าวอ่ะช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นเรื่องดราม่าเกี่ยวกับตัว ประกันสุขภาพ เนาะว่ามีบางเจ้าก็พอร์ตแตกบางเจ้าก็เรียกเก็บเบี้ยเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป
อืม
นะครับ
อืม
ต้องบอกตรงว่า ตอนนี้เทรนด์ของประกันสุขภาพอ่ะกับเทรนด์ของค่ารักษามันแพงขึ้นแบบสวนทางกัน
อืม
เนาะมันทำให้บริษัทประกันหลายเจ้าเนี่ยมันมันเริ่มขาดทุนบนตัวประกันสุขภาพ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยว่าจากนี้ไป ประกันสุขภาพที่ออกมาใหม่ๆตัวใหม่ที่ออกมามันจะไม่มีทางดีเท่า
เท่าอันเดิม
เท่าเท่าอันเดิมหรือตัวเก่าๆที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอันเดิมอยู่เนี่ยกอดไว้ให้แน่นนะครับส่วนใครถ้ายังไม่ทำอ่ะ
อืม
รีบทำตั้งแต่มันยังเป็นความคุ้มครองเหมาจ่ายอยู่
อืม
จะโดน co-payment หรือเปล่าแล้วมันก็ช่างมันเพราะจริง co-payment จริงเงื่อนไขมันก็ไม่ได้ trigger
ใช่ใช่ใช่
ทันที มันมีเงื่อนไขการ trigger อยู่ว่าคุณต้องเบิกเคลมปีแรกเกินกี่เปอร์เซ็นต์เป็นแบบแบบไหนอะไรยังไง
อืมอืม
นะครับซึ่งมันมีมันมีเงื่อนไขอยู่ตอนนี้ผมบอกว่าการมีประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายมันคุ้มมากๆตอนยังไงคุณควรที่จะมีไว้นะครับ
อืม อืม อืม
เนาะเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องบอกว่าไอ้ประกันสุขภาพเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าโดยเฉพาะคุณอายุสามสิบคุณควรที่จะต้องรีบทำตั้งแต่ตอนที่คุณยังสุขภาพแข็งแรง
อืม อืม
รวมถึงประกันโรคร้ายแรงนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ อ่า นี่อาจจะเหมาะคนในประเทศไทยเนาะคือว่า Gen Y ในในประเทศไทยเนี่ยในยุคทำงานเนี่ยมันก็จะมีการเรื่องของพวกอ่า
อือฮึ
ลดหย่อนภาษีมาเกี่ยวข้อง
อ่าใช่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 
นะครับทั้งการลงทุนเองไม่ว่าก็จะเป็นการลงทุนผ่านกองทุนรวมพวก
อืม
เอส เอส เอฟ ซึ่งเดี๋ยวนี้ปัจจุบันคือไม่มีนะ อาร์ เอ็ม เอฟ ที อี เอส จี อะไรพวกนี้ก็สามารถเอาพวกนี้มาลดหย่อนภาษีได้
อืม
นะครับและอย่างที่บอกอีกฝั่งก็คือประกัน ถ้าคุณอายุสักสามสิบกว่าเนี่ยถ้าคุณเริ่มทำพวกประกันบำนาญเนี่ยประกันสะสมทรัพย์อ่ะคุณมักจะได้ผลตอบแทนค่อนข้างดีเพราะอายุคุณเนี่ยยังน้อย
อืม อ๋อ
นะครับฉะนั้นจริงแล้วอ่ะถ้าคุณต้องการวางแผนภาษีนอกจากฝั่งพวกกองทุนเนี่ย
อืม
ฝั่งประกันเนี่ยจะเป็นไม่ว่าจะเป็นจะเป็นประกันสะสมทรัพย์ที่ เอ่อความเสี่ยงต่ำได้ผลตอบแทนแน่นอนเนี่ยหรือเป็นประกันบำนาญที่
อืม อืม
คุณจ่ายไปเรื่อยๆเนี่ยคุณได้เงินตอนเกษียณเนี่ยพวกนี้มันการตีผลตอบแทน
อืม
นะครับมันก็สามารถใช้มา ช่วยเหมือนกับว่าช่วยถัวเฉลี่ยความเสี่ยงพอร์ตได้สมมติว่าคุณมีพอร์ตลงทุนที่คุณลงทุนสมมตินะคุณ Gen Z คุณลงทุนหุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณแทบไม่มีตราสารหนี้เลยแต่อย่างน้อยถ้าคุณมีพวก
อืม
ประกันสะสมทรัพย์หรือประกันบำนาญอย่างน้อยอ่ะมันมีการการตีว่าคุณว่าคุณจะได้เงินก้อนกลับมาทุกกี่ปีกี่ปีกี่ปีนะครับไอ้เงินก้อนนี้มันก็ช่วยช่วยให้อย่างน้อยคุณสามารถที่คุณจะวาง
อืม
วางแผนชีวิตวางแผนการเงินได้ นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องบอกตรงว่านอกจากประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงแล้วเนี่ย
อืม
ประกันสะสมทรัพย์ประกันบำนาญก็สำคัญสำหรับคนกลุ่มนี้ทั้งในเรื่องของการลดหย่อนภาษี
อืม
กับเรื่องของการสร้างผลประโยชน์และเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงไปไปไปในตัวด้วย
อืม อืม
นะครับ
เจนสุดท้ายอ้าวเอายังยังเอายังไม่จบ
อย่างอย่าง แต่อีกอย่างที่อยากแนะนำคนในรุ่นนี้คือสมมติใครที่อายุสักประมาณสามห้าสามหก เรียกวัยวัยสร้างครอบครัว
อืม อืม
นะครับก็จริงๆอย่างที่อยากแนะนำก็คือประกันชีวิต เนาะเพราะเพราะว่าประกันชีวิตเนี่ยก็อย่างที่บอกสมมติถ้าคุณกำลังสร้างครอบครัวแล้วสมมติถ้าคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวแบบสมมติคุณทำงานคนเดียวคุณเป็นเจ้าของกิจการถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณปุ๊บเนี่ย
อ่า
ครอบครัว ลำบากทันทีนะครับเพราะฉะนั้นจริงเนี่ย
อืม
ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ในวัยสักประมาณ Gen Y สามห้า สามหก แล้วคุณกำลังที่จะมีครอบครัวเนี่ยผมคิดว่ายังไงยังไงอ่ะ คุณควรที่มีประกันชีวิตเอาไว้
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นอันอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำสำหรับตัว ตัว Gen Y โดยเฉพาะ Gen Y ที่คนที่กำลังจะมีมีครอบครัว
อืม
นะครับ โอเคตอนนี้มีมีมีคำถามแล้วนะพูดมาสองสองสอง Gen ละ
<laughs> คำถามคือมีเงินหรือยังคะทุกคนถ้ามีเงินแล้วก็มาซื้อประกันที่เราสองคนได้นะคะช่วยชุบชีวิตให้พี่ป๊อปใกล้จะได้ห้าปีห้าล้านนะคะทุกคนจากการทำงานนะคะ
ใช่ครับตอนนี้ก็กำลังเร่งปั่นอยู่นะครับทุกคนครับถ้าใครไม่มี support ได้ก็ยินดีนะครับ
<laughs> ใครที่อยากให้ดูแลนะคะก็เรียนเชิญได้นะคะเออ โอเค Gen สุดท้าย Gen C Gen Z อืม
ครับก็ Gen Z ก็จะเป็น Gen ที่ เอ่ออายุน้อยสุดเนาะอายุประมาณ
อ่ะ
สิบสามถึงยี่สิบเก้า
อืม
นะครับก็คือเป็นวัยวัยเด็กแหละเนาะ
อืม
ซึ่งวัยเด็กพวกนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นพวกวัยเรียกว่าวัย hip hip หน่อยนึง เนาะคือจะเป็น
ฮิปฮอปเหรอ
กลุ่มนี้กลุ่มนี้เขาก็จะเริ่มลงทุนในอะไรที่มัน ไม่ค่อยคุ้นเคยกับ Gen Y หรือ Gen Z ละ
อืม
นะครับข้อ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 แปลกของของกลุ่มนี้คือเขาเป็นพวกที่ชอบ ทดลองชอบลองอะไรใหม่ๆ เนาะกลุ่มนี้ก็จะค่อนข้างเน้นหลักๆก็จะจะเป็นพวกตลาดพวกคริปโต
อ่าฮะ
ถ้าเคยได้ยิน
อืม
เนาะพวกนี้ก็จะมีพวกแบบที่แบบพวกแบบเล่นสายเทรดคริปโตซื้อบิตคงบิตคอยซื้อแบบเหรียญนู่นเหรียญเอ่อเหรียญนี่นะครับก็คือพวกนี้ต้องบอกตรงว่า Gen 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 Z อ่ะเขาเป็น Gen ที่เขาเกิดมากับเทคโนโลยีที่มันก็ก้าวไปอีกระดับหนึ่งเนาะอย่างที่บอกสมัยก่อนเราเรามีเงินเป็นแบบเป็นเงินจับต้องได้เป็นเงินเหรียญเป็นเงินดอลลาร์เป็นเงินเป็นเงินแบบพันธบัตรถูกป่ะ
อืม อืม
เขาเกิดมากับยุคที่เงินมันอยู่ในอากาศมันเป็นเงินที่เหมือนกับมันอยู่ในเก็ตป่ะแบบเหมือนเหมือนเหมือนกับมันเป็นเงินที่มันเหมือนกับมันมันไม่มีตัวตนเนี่ยมันอยู่ใน
อืม
มันมันมันเป็นโค้ดอ่ะมันเป็นคอมพิวเตอร์โค้ดอ่ะเออ
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าข้อดีของตลาดบิตคอยน์ถ้าใครเคยในถ้าใครเคยเทรดบิตคอยน์มาก็จะรู้ว่า เวลาที่มันขึ้นมันก็ขึ้นขึ้นแรงเนาะเวลาที่มันลงมัน
พี่ป๊อกเขาเป็นคนรวยบิตคอย
เวลาที่มันลงมันก็จะลงแรงแบบต้องร้องขอชีวิต <laughs> นะครับคือเรียกง่ายคือขึ้นขึ้นแรงลงแรงลงแรงเนาะทีนี้ก็เลยต้องบอกว่า สำหรับตัว Bitcoin เนี่ยหรืออย่างพวกการลงทุนในในพวกคริปโตด้วยความที่มันมีความ ผันผวนอะสูง
อืม
โอกาสทางกำไรมันก็สูงตามไปด้วย
อืม
ความเสี่ยงมันก็สูงตามไปด้วยแต่เรียกง่ายคือคนกลุ่มนี้เนี่ย มันแต่ว่าเหมาะกับกับคนกลุ่ม Gen Z ที่เขาคิดว่าเขารับความเสี่ยงได้อย่างที่บอกเมื่อทำงานยี่สิบเจ็ด
อือฮึ
ยี่สิบแปดโอ้ทำงานอีกสามสิบปี
อืม
กล้าเสี่ยงกล้าเจ๊งคือง่ายคือกล้าเจ๊งอ่ะเออกล้าลงทุนเสี่ยงกล้าเจ๊งนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีการลงทุนที่ค่อนข้างหลากหลายมากมันจะมีคนที่ลงทุนทั้ง
อ่า
หุ้นก็มี เนาะคริปโตก็มีมีลงทุนอะไรอะไรอะไรแปลกๆแบบเหรียญ
อืม
alternative coin อะไรก็มีแต่สิ่งที่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะไม่ค่อยมีจะไม่ค่อยมีพวกตราสารหนี้
อืม
นะครับเพราะที่บอกคือคนกลุ่มนี้คือเขายัง ยังไงอะชีวิตยัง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 เพิ่งเริ่มต้นเขายังไม่ได้ไม่ยังไม่ได้เจอเรื่องของความเสี่ยง ในตลาดในตลาดการลงทุนมากเท่า คนที่อาจจะอยู่ในการลงทุนมาสิบปีสิบห้าปีคือเคยเจอแบบไซโคแบบขึ้นลงแบบเป็นฟันปลาถูกปะแต่ว่าถ้าคนที่มันมันมันเข้ามาใหม่มันอาจจะยังยังยังไม่เคยเจอนะครับคนกลุ่มนี้เขาก็จะกล้าลงทุนกับกับอะไรที่มันเสี่ยงๆเพราะเขายังไม่เคยเจอว่าเวลาที่มันมันเป็นขาลงอ่ะมัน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 ลงหนักแค่ไหน เนาะเพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่ากลุ่ม Gen Z เนี่ยหลักๆเลยที่ผมเคยเห็นเนี่ย พอร์ตเนี่ยบอกเลยว่าเป็นแทบแทบจะเป็นหุ้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
เนาะดีไม่ดีไม่มีตราสารหนี้เลยเลยด้วยซ้ำ นะครับอาจจะมีมีคริปโตส่วนหนึ่งเนาะอาจจะมีเหรียญ alternative coin ส่วนหนึ่งและอย่างกลุ่ม Gen Gen Z กลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้กลุ่มนึงอะไรที่เขาทำไม่เหมือนกลุ่มอื่นคือเขาจะเป็นเป็นเป็นกลุ่มที่ ลงทุนในต่างประเทศเยอะมาก
อืม
นะครับเขาจะไม่ค่อยลงทุนในหุ้นไทยเหมือนกับพวกแบบ Gen Y Gen Gen X ที่เราเกิดมากับตลาดหุ้นไทยตอนที่เรายังไม่มีทางเลือกแต่กลุ่ม Gen Z เนี่ยเขาเกิดมาพร้อมกับทางเลือกเนาะคือเรียกง่ายเกิดปุ๊บแม่งมีทางเลือกเต็มไปหมดเลยเนาะเขาจะมีช่องทางในการรับข่าวสารข้อมูลในการอัปเดตข้อมูลเนี่ยไม่ไม่ไม่เหมือนพวก Gen Gen Y Gen X หรือ Gen Y นะครับมันทำให้พวกเขาอาจจะเข้า ไงอ่ะเคลื่อนไหวคล่องตัวกว่ากว่ากว่าไอ้สองกลุ่มแรกเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่ากลุ่ม Gen Z เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างลงทุนในอะไรที่มันไว เนาะโตไวผันผวนไว คือเรียกง่ายคือเจ๊งไวจบไวอ่ะคือเรียกง่ายคือไม่เจ๊งก็จบไม่ไม่ไม่เจ๊งก็จนอ่ะเนาะหรือไม่ก็ต้องถือเรื่อยๆคือคือเรียกง่ายคือมันมัน มันก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่เรียกง่ายว่าว่าเป็นวัยรุ่นแล้วกันรับความเสี่ยงได้นะครับลงทุนได้อีก ยาวๆก็คือเรียกง่ายคือทำงานอีกสามสิบปีสี่สิบปีคือ ได้อีกยาวอ่ะแล้วในในอนาคตนี้ไม่ดีถ้า ถ้าอายุขัยของคนมันมันมันยาวขึ้นไม่แน่เราอาจอาจต้องทำงานกันยาวขึ้นเราจะอาจจะมีชีวิตยาวขึ้นเพราะฉะนั้นการวางแผนการเงินสำหรับคนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มันมันมันสำคัญมากนะครับโอเคคนคนกลุ่มนี้เนี่ยอย่างที่บอกด้วยความที่อาจจะยัง วัยยังไม่ได้สามสิบดีเนี่ยในฝั่งของเรื่องของ การลงทุนหรือว่าการลงทุนโดยเฉพาะพวกอ่ะลดลดหย่อนภาษีอาจจะยังไม่ได้มีเยอะมากนะครับเพราะเงินเดือนอาจจะอาจจะยังไม่สูงมากหลักๆก็จะเน้นลงทุนในพวก อาร์ เอ็ม เอฟ ที อี เอส จี นะครับส่วนอย่างที่บอกเรื่องของประกันเนี่ยแน่นอนผมก็จะพูดคำเดิมถ้าถ้าเป็นไปได้ควรมีประกันสุขภาพติดตัวไว้นะครับอันนี้จะช่วยคุณได้แน่นอนว่าไม่ว่าคุณจะอายุ
เท่าไหร่
หนึ่งขวบหกขวบสิบขวบไม่รู้ว่าสิบห้าปียี่สิบยี่สิบห้าสามสิบปีคือมันมันมันช่วยคุณคุณได้แน่นอน นะครับแต่ว่าโอเคถ้าคุณยังเพิ่งเริ่มแบบวัยแบบอ่าสมมุตินะเพิ่งออกมาทำงานมหาลัยยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ยังไม่มีเงินซื้อประกันสุขภาพอันนี้เรามันก็ยังพอพอเข้าใจได้ นะครับเพราะยังไงที่บอกอายุมันมันมันก็ยังน้อยอยู่แต่ยังไงผมแนะนำว่า ควรทำก่อนยี่สิบแปด สามสิบอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมบอกตรงว่าผู้หญิงบางทีเนี่ยอันนี้ขอขออนุญาต นะครับแต่ผู้หญิงบางทีเนี่ยก็ ไปตรวจเต้านมเนี่ยบางทีก็เจอเนื้องงเนื้องอกเจอซิสเนี่ยมันก็เป็นเหตุให้บริษัทประกันเนี่ยเขาเขาเขาเว้นความความความคุ้มครองได้และมันมักจะแล้วมันและมันมักจะเริ่มเจอหลังอายุสามสิบนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกเลยตรงๆว่า
อืมอืมอืม ใช่
เอ่อ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทำประกันสุขภาพก่อนอายุสักประมาณสามสิบ
อืม
รวมถึงประกันโรคร้ายแรง
อ๋อ
นะครับส่วนถ้าเป็นเป็นพวกประกันชีวิตสะสมทรัพย์กับบำนาญกลุ่มนี้อาจจะยัง ยังไม่ได้เหมาะมากอาจจะต้องไปเหมาะพวกกลุ่ม
อืม
Gen Y ที่เริ่มมีรายได้ส่วนหนึ่ง
อืม
ที่ต้องมาซื้อเรื่องเรื่องอ่าลดหย่อนภาษีโดยใช้พวกสะสมทรัพย์เนี่ยเพื่อช่วยเพิ่มอัตราในการได้ผลตอบแทนเนาะถ้าคุณยังเป็นพวกกลุ่ม Gen Gen Z ที่ภาระคุณไม่ได้มีเยอะเงินเดือนคุณไม่ได้สูงคุณไม่ต้องหักลดลดหย่อนลดหย่อนภาษีขนาดนั้นเนี่ย อาจจะดีกว่าที่คุณไปเน้นลงทุนในอย่างที่บอกลงทุนอย่างที่พวกเขาพูดอย่างที่อย่างที่พวกพวกเขาลงแหละ นะครับเน้นลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง หุ้นหุ้นต่างประเทศคริปโตพวกนี้อาจจะให้การการเติบโตที่มันดีกว่าการมาซื้อพวก
อืม อืม
สะสมทรัพย์กับบำนาญเนาะโดยเฉพาะกับคนกลุ่มนี้ที่ยังรับความเสี่ยงได้
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถามผมก็ ก็คงสรุปคร่าวๆประมาณนี้ นะครับว่าโอเคว่าสุดท้ายเนี่ยจริงๆเนี่ยจะ
อืม
Gen X Gen Y Gen Z มันต่างที่อายุ นะครับแล้วอายุกับระยะเวลาในการทำงานที่เหลืออยู่
อืม
กับความเสี่ยงที่เขารับได้ว่าเขาจะเสียเงินต้นได้หรือไม่ได้เนี่ยจะค่อนข้างเป็นตัวกำหนดว่าพอร์ตการลงทุนของแต่ละ gen เนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง เนาะ
อืม
นะครับเพราะโอเคถ้าให้เรียกง่ายๆสุดก็คือ ตัวกำหนดทิศทางเนาะว่าในพอร์ตจะเป็นอะไรเนี่ยส่วนใหญ่มันคือเรื่องของความเสี่ยงกับความสามารถในการรับความเสี่ยงได้
อืม
นะครับถ้าต่อเมื่อนะต่อให้คุณบอกคุณเป็น Gen Gen Z ก็ได้ แต่คุณบอกว่าคุณรับความเสี่ยงไม่ได้เลยคุณกลัวความเสี่ยงมาก
อืม
อย่างเงี้ยไม่แน่คุณก็อาจอาจที่จะคนที่จะจะจะยังลงทุนในพวก ตราสารหนี้
อืม
สะสมทรัพย์หรือหรือว่าประกันบำนาญอยู่ดี
อืม
นะครับเพราะอันนี้มันค่อนข้างที่จะการตีตัวตัวผลตอบแทน นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างอย่างที่บอกสุดท้ายมันอยู่ที่ความเสี่ยง ความเสี่ยงที่เราเรารับได้กับ
อืม
ผลตอบแทนที่เราคาดหวังแล้วกัน นะครับแล้วก็ใช้สามอย่างนี้ในการมาจัดพอร์ตว่าณแต่ละช่วงอายุเนี่ยควรจะมีหน้าตาสัดส่วนพอร์ตการลงทุนประกันอะไรประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือถือว่าเป็น
อืม
เป็น general guideline แล้วกันเนาะเป็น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 กฎคร่าวๆในการดูว่าแต่ละ
อืม
gen เนี่ยหน้าตาของพอร์ตลงทุนในพอร์ตลงทุนแบบแบบแบบปกติแบบมาตรฐานของแต่ละ gen เนี่ยหน้าตาควรเป็นยังไง
อืม
นะครับประมาณนั้นครับ
อืมโอเค
มีคำถามไหมครับอืม
นี่ก็คือสาม Gen นะคะ Gen Alpha อาจจะยังเด็กเล็กเกินไปนะคะอาจจะยังไม่ได้วางแผนอะไรนะคะพ่อแม่อาจจะยังวางให้อยู่นะคะ ก็
Gen Gen Alpha เนี่ยอาจต้องให้พ่อแม่เป็นคนวางวางให้นะครับน่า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 จะยังไม่บรรลุเอ่อนิติภาวะมากพอที่จะทำเองได้เนอะเออ
เออโอเคค่ะก็เนี่ยนะคะก็เป็นคร่าวๆนะคะสำหรับการวางแผนการเงินแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกๆทุกๆ Gen ก็ยังต้องป้องกันความเสี่ยงอยู่ดีนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าโรคโรคภัยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะทุกคนก็ฝากเอาไว้นะคะก็
อืม
มีถ้าไม่มีคำถามก็ฝากไปดูย้อนหลังด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube Wealth Wow นะคะ แล้วก็เรามีช่อง TikTok นะคะ ชื่อว่า Wealth Wow เช่นกันนะคะ แล้วก็ ไอ จี Wealth Wow ด้วยนะคะ แล้วก็จะไปเดบิวต์กันที่นั่นนะคะ เพราะว่าพี่ป๊อกเขากำลังเป็นดารานะคะทุกคน ยอดวิวเขา
นี่กำลังจะฝึกเป็นดารา TikTok อยู่นะครับตอนนี้
ยอดวิวเขาถล่มทลายมากนะคะ เออ นั่นแหละค่ะ ก็ฝากฝากดาราไว้ด้วยนะคะ เผื่อเขาดัง ทุกคนก็รบกวนเป็นลูกค้าเขาตั้งแต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเขาเล่นตัวนะคะ
ครับ เดี๋ยวดังดังเมื่อไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเริ่มเลือกลูกค้าแล้วครับ <laughs> แต่ตอนนี้ไม่มีไม่มีสิทธิ์เลือกนะแต่ตอนนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับเออ
<laughs> เขาอาจจะลืมพี่ไปแล้ว โอเคค่ะ ก็ฝากไว้นะคะ แล้วก็เอาไว้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่อีกทีนะคะ โอเค
ได้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
แล้วเจอกันครับครับสวัสดีครับ